คุณเคยสงสัยไหมว่าหมู่บ้านที่ทุกคนคิดว่าปลอดภัย กลับซ่อนความลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง คืนนี้ลมเย็นพัดผ่านลานกว้าง เสียงหัวเราะของเด็กๆกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำที่ถูกลืมกำลังเรียกชื่อคุณ และสิ่งที่คุณคิดว่ารู้จักอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น คุณจะกล้าตามฉันเข้าไปในลานหมู่บ้าน เพื่อค้นหาคำตอบของความลึกลับนี้หรือไม่ เพราะทุกก้าว ทุกเสียง ทุกเงา อาจเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณคิดว่าปลอดภัยไปตลอดกาลทุกปี ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่งจะรวมตัวกันที่ลานกว้าง ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้สูงที่ล้อมรอบลาน ใบไม้สั่นไหวราวกับกระซิบเรื่องลับของหมู่บ้าน กลิ่นควันไฟจากเตาเล็กๆลอยคลอเคล้าอากาศ เด็กๆวิ่งเล่นรอบลานเสียงหัวเราะดังแต่ไกล เสียงหัวเราะนั้นกลับแผ่วเบาเมื่อเงาสีดำเลื่อนผ่านใต้ต้นไม้ ชาวบ้านเริ่มนั่งล้อมวงรอบโต๊ะไม้เก่า เสียงพูดคุยเริ่มกระซิบกระซาบ แต่บางคำกลับถูกกลืนหายไปกับลม ความรู้สึกไม่สบายใจแทรกซึมในใจของฉัน มือของฉันเริ่มเย็นและเหงื่อจับตามฝ่ามือ ฉันเงยหน้าขึ้นมองไปรอบลาน ดวงตาของบางคนจ้องมาที่ฉันอย่างแปลกประหลาด รอยยิ้มของพวกเขาดูไม่จริงใจ ฉันรู้สึกว่าคำบางคำถูกลืม คำที่ควรจะได้ยินกลับไม่มีใครเอ่ยถึง เสียงกระซิบเริ่มดังชัดเจนขึ้น เหมือนมีใครพูดคำลึกลับเบาๆอยู่ข้างหลังฉัน ฉันหมุนตัวแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงแต่เงาเคลื่อนไหวในมุมสายตา และสายลมพัดผ่านทำให้ฉันได้ยินเสียงร้องคล้ายคำเตือน ความมืดคืบคลานเข้ามาช้าๆ ทุกเสียงรอบตัวเริ่มแผ่วลง แม้แต่เสียงหัวเราะของเด็กๆก็ดูไกลและห่างออกไป ดวงตาของฉันจับจ้องไปยังโต๊ะกลางลาน ที่นั่นมีสมุดเก่าที่เปิดอยู่โดยไม่มีใครแตะต้อง หน้ากระดาษเต็มไปด้วยคำที่ถูกลืม แต่บางคำกลับขยับราวกับมีชีวิต ฉันก้าวเข้าใกล้สมุด ลมหายใจเริ่มสั้นและกระชั้น เสียงกระซิบตอนนี้ชัดเจนราวกับใครยืนข้างหูฉัน คำพูดเหล่านั้นไม่ใช่คำธรรมดา แต่เป็นคำที่เตือนใจและเรียกบางสิ่งให้ตื่นขึ้น ฉันยืนนิ่งจับขอบโต๊ะไม้แน่น หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา ทุกอย่างรอบตัวหยุดชะงัก แม้แต่ลมก็เหมือนไม่พัดอีก สายตาฉันถูกดึงไปยังเงาที่ทอดยาวบนพื้นลาน เงานั้นไม่ใช่เงาของฉันหรือใครที่ฉันรู้จัก เสียงหัวใจเต้นสอดคล้องกับเสียงกระซิบ คำเหล่านั้นเริ่มรวมกันเป็นประโยค และประโยคนั้นเรียกชื่อฉันเสียงเรียกชื่อฉันดังก้องอยู่ในหัว ทุกคำกระซิบชัดเจนเหมือนใครยืนอยู่ใกล้ฉัน แต่เมื่อฉันหันกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแต่ลมพัดเบาๆทำใบไม้ไหวสะท้อนเงามืดบนพื้น ความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย มือของฉันสั่นและหัวใจเต้นแรง ฉันพยายามเรียกชาวบ้านแต่เสียงของฉันกลับแผ่วเบา เหมือนคำพูดถูกดูดหายไปกับความมืด ฉันก้าวไปที่สมุดเก่าอีกครั้ง หน้ากระดาษเปิดกว้างรอฉันอยู่ ตัวอักษรที่เขียนไว้สั่นไหวราวกับมีชีวิต บางคำที่ฉันอ่านได้เป็นภาษาที่ฉันไม่เคยเรียน แต่ฉันกลับเข้าใจความหมายอย่างชัดเจน คำเหล่านั้นเป็นคำเตือนและคำถาม คำถามที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้ ฉันรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องฉันอยู่ แม้ฉันจะหันไปมองทุกทิศทาง แต่ไม่มีใครปรากฏตัว เพียงแต่เงาดำลึกลับเลื่อนอยู่บนพื้นลาน มันเหมือนพยายามดึงฉันเข้าไปใกล้ และทุกครั้งที่ฉันก้าวถอยหลัง เงานั้นก็ขยับตามมาพร้อมๆกับเสียงกระซิบ เสียงหัวเราะของเด็กๆที่ก่อนหน้านี้สดใส ตอนนี้กลับแปลกประหลาดและขมขื่น มันเหมือนเสียงของคนที่ถูกลืม เสียงหัวเราะนั้นประสานกับเสียงกระซิบ และรวมกันเป็นท่วงทำนองที่ทำให้ฉันรู้สึกหวาดกลัว ลมที่พัดผ่านร่างกายเย็นจนชาที่มือและเท้า และเหมือนมีมือเนวิดิโมโกแตะต้องเส้นผมของฉัน ฉันหันไปมองชาวบ้าน แต่พวกเขานั่งอยู่เงียบเฉย ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่าและไม่มองฉัน ราวกับฉันไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้น บางคนเริ่มพึมพำอะไรบางอย่าง แต่ฉันไม่ได้ยินคำพูดที่ชัดเจน เพียงแต่สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในคำพึมพำ ฉันรู้สึกเหมือนลานกว้างแคบลง รอบตัวฉันเต็มไปด้วยเงาและความมืด พื้นลานเริ่มสั่นเบาๆ และเสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ คำพูดเริ่มรวมเป็นประโยค ประโยคที่กล่าวถึงชื่อฉัน และสิ่งที่ฉันต้องทำเพื่อไม่ให้สิ่งที่ถูกลืมตื่นขึ้น ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดในหัว เหมือนมีแรงบางอย่างกดทับสมอง ทุกความทรงจำเกี่ยวกับหมู่บ้านเริ่มพร่าเลือน ฉันจำไม่ได้ว่ามาที่นี่เพื่ออะไร แต่สมุดเก่ายังคงเปิดอยู่ตรงหน้า ตัวอักษรบนกระดาษสั่นและเคลื่อนตัว ราวกับเรียกฉันให้เข้าไปใกล้ ฉันก้าวเข้าไปใกล้สมุด มือของฉันสัมผัสกระดาษ และทันใดนั้น เสียงหัวใจของฉันเหมือนหยุดเต้นชั่วคราว ร่างกายของฉันชาเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวน ใบไม้ในลมแสงไฟจากเตาและร่างของชาวบ้าน ทั้งหมดกลายเป็นเงาที่พร่ามัวและยืดหดไปมา ฉันเห็นตัวอักษรบนสมุดเริ่มเปลี่ยนรูป เป็นสัญลักษณ์และเส้นสายที่ฉันไม่เคยเห็น แต่ภายในความสับสนฉันเข้าใจความหมาย คำเหล่านั้นเตือนถึงเหตุการณ์ในอดีต เหตุการณ์ที่หมู่บ้านพยายามลืม แต่สิ่งนั้นไม่เคยถูกลืมจริงๆ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นทุกทิศทาง เหมือนพายุที่หมุนวนรอบตัวฉัน ฉันได้ยินเสียงบางอย่างเรียกชื่อฉัน เสียงนั้นไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นเสียงของอดีตที่ถูกฝังลึก มันเรียกฉันไปยังความลับของหมู่บ้าน ความลับที่ถูกซ่อนใต้ดินและใต้ความทรงจำของผู้คน ฉันก้าวถอยหลังและสะดุดกับก้อนหิน ร่างกายของฉันเกือบล้ม แต่สายตาของฉันยังคงจ้องไปที่สมุด และทันใดนั้นเอง ฉันเห็นรอยแตกเล็กๆที่พื้นลาน รอยแตกนั้นเริ่มส่องแสงสีแดงเลือด เหมือนมีไฟไหม้จากข้างในพื้น และเงาสีดำยื่นออกมาจากรอยแตก ฉันพยายามถอยกลับแต่เหมือนมีแรงบางอย่างดึงฉัน เสียงกระซิบรวมกับเสียงหัวใจของฉัน ทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออก ฉันรู้สึกว่าคำที่ถูกลืมเหล่านั้นกำลังเข้ามาอยู่ในหัว ความทรงจำที่ถูกซ่อนถูกบังคับให้โผล่ขึ้น เหตุการณ์ในอดีตของหมู่บ้านซึ่งทุกคนลืมไปแล้ว กลับถูกเปิดเผยต่อหน้าฉัน ฉันมองไปที่ชาวบ้านอีกครั้ง พวกเขานั่งเงียบและดวงตากลายเป็นหลุมมืด ไม่มีชีวิตไม่มีความอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นเพียงเงา และฉันเป็นคนเดียวที่มีตัวตน หรือฉันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่ถูกลืม รอยแตกบนพื้นกว้างขึ้น เงาสีดำคืบคลานมาหาฉัน และเสียงกระซิบดังขึ้นอย่างแรง เรียกให้ฉันก้าวเข้ามาใกล้ คำที่ฉันไม่อยากได้ยินแต่ต้องได้ยิน คำเหล่านั้นเปิดเผยอดีตความเจ็บปวดและความลับที่หมู่บ้านพยายามลืม ฉันยืนนิ่ง มือของฉันสัมผัสสมุด และรู้สึกถึงพลังที่แผ่ซ่านผ่านร่างกาย ร่างกายของฉันชาแต่จิตใจของฉันตื่น ความจริงทั้งหมดเริ่มเผยออก และฉันรู้ว่าหากฉันก้าวถอยหลังอีกครั้ง สิ่งที่ถูกลืมจะตามฉันไป ความมืดคืบคลานรอบตัว ใบไม้สั่นสะเทือนตามแรงลม เสียงหัวใจของฉันกระซิบคำเตือน และฉันต้องตัดสินใจ ฉันมองไปที่สมุดอีกครั้ง สายตาของฉันจับจ้องตัวอักษรที่สั่นไหว ราวกับเชื้อเชิญฉันเข้าไป ฉันก้าวเข้าใกล้ และทันใดนั้นเอง ทุกอย่างหยุดชะงัก ทั้งลมทั้งเสียงทั้งเงา ฉันรู้สึกถึงความเงียบที่หนักหน่วงที่สุด เหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหว และในความเงียบฉันได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงที่เย็นเฉียบแต่ชัดเจน เสียงเรียกชื่อฉันอีกครั้ง และครั้งนี้มันมาจากรอยแตกบนพื้น ฉันก้มลงมอง และเห็นมือเรียวบางโผล่ออกมาจากรอยแตก มือที่เย็นเยียบและเปียกชื้น เหมือนรอฉันให้จับ และในขณะนั้นเอง ฉันรู้ว่าหมู่บ้านนี้ และทุกสิ่งที่ถูกลืม กำลังรอฉันให้เป็นส่วนหนึ่งของมันฉันก้มลงมองมือเรียวที่โผล่ออกมาจากรอยแตก แต่ก่อนที่ฉันจะสัมผัสมัน ลมเย็นพัดแรงจนร่างกายสั่นสะท้าน เงาสีดำบนพื้นลานค่อยๆละลายหายไป รอยแตกบนพื้นค่อยๆปิดสนิท และเสียงกระซิบก็แผ่วลงจนเงียบสนิท ชาวบ้านลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ดวงตาของพวกเขาอบอุ่นและเป็นมิตร รอยยิ้มของพวกเขากลับมาสดใส เหมือนทุกสิ่งในอดีตได้รับการปลดปล่อย เด็กๆวิ่งเล่นรอบลานอีกครั้ง เสียงหัวเราะกลับมาชัดเจนและเต็มไปด้วยความสุข ฉันหายใจลึก ความรู้สึกหวาดกลัวค่อยๆจางลง แต่ในใจฉันยังคงจำคำพูดและเสียงกระซิบได้ สมุดเก่าที่อยู่ตรงหน้าไม่มีตัวอักษรสั่นไหวอีก แต่ฉันรู้ว่าคำที่ถูกลืมไม่ได้หายไปไหน มันยังคงอยู่ในหมู่บ้านและในใจของผู้คน เพียงแต่ทุกอย่างได้รับความสงบอีกครั้ง ฉันยิ้มและก้าวถอยหลัง ปล่อยให้หมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบ ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้สูง และแสงอาทิตย์ส่องกระทบใบไม้เป็นริ้วทอง ทุกเสียงรอบตัวเต็มไปด้วยชีวิต และแม้ความลึกลับยังคงซ่อนอยู่เบื้องหลัง ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่น และความเชื่อมั่นว่าหมู่บ้านแห่งนี้ จะไม่มีคำที่ถูกลืมอีกต่อไป ฉันหันมองไปรอบลานครั้งสุดท้าย รอยยิ้มของผู้คนและเสียงหัวเราะของเด็กๆ กลายเป็นภาพจำที่ไม่ลืมเลือน และฉันเดินออกจากลานอย่างสงบ ปล่อยให้อดีตและความลึกลับของหมู่บ้าน ค่อยๆจางหายไปกับสายลมและแสงแดด